อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะมานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และอ่านในข้อพระคำในพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนได้คุกเข่าลง สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดบาปต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เรากำลังทำสิ่งต่างๆแทนเจ้า จงนำทุกๆความกังวลและความฝันของเจ้ามามอบให้แก่เรา จงทูลเราทุกสิ่งและให้ความสว่างของเราทอแสงอยู่เหนือความหวังและแผนการของเจ้า จงใช้เวลากับเราเพื่อให้ความสว่างของเราส่องอยู่เหนือความฝันของเจ้า และค่อยๆเปลี่ยนความฝันนั้นให้กลายเป็นจริง นี่คือวิธีที่เจ้าสามารถร่วมงานกับเราได้ เราพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลนี้ ยอมถ่อมตัวลงมาเพื่อร่วมงานกับเจ้า ลูกเอ๋ย หากเจ้าต้องการที่จะร่วมมือกับเรา เจ้าต้องยอมรับจังหวะและเวลาของเรา เราไม่ใช่พระเจ้าที่รีบเร่ง แม้แต่อับราฮัมและซารายังต้องรออยู่หลายปีกว่าคำสัญญาของเราจะสำเร็จผ่านทางลูกชาย และการรอคอยอันยาวนานนั้นก็ทำให้เกิดความยินดีอย่างมากยิ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในใจในสิ่งที่มองไม่เห็น อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำในสดุดีบทที่ สามสิบหก ข้อเก้า เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์ เราเห็นความสว่างโดยความสว่างของพระองค์ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด พระยาเวห์ทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซาราดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง ให้อับราฮัมเมื่อท่านชราตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน อับราฮัมตั้งชื่อบุตรที่เกิดมา ผู้ซึ่งซาราคลอดในท่านนั้นว่า อิสอัค แล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัคบุตรชายของท่านเมื่อมีอายุแปดวัน ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่านอับราฮัมมีอายุร้อยปี เมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่นางซารา กล่าวว่าพระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ ทุกคนที่ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย นางกล่าวอีกว่าใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่าซาราจะให้ลูกกินนม แต่ฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อท่านชราแล้ว ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์คอยดูแลตักเตือนสั่งสอน เป็นห่วงเป็นใยเราพระองค์ทรงตรัสให้เรารู้ว่าความเชื่อคือความมั่นใจในทุกสิ่งที่พวกเราได้หวังไว้ ขอให้พวกเรามองไปที่พระองค์สิ่งใดที่ยังขัดสนหรือทำไม่ได้ทำไม่ถูกมีปัญหาต่างๆก็ขอให้พวกเรานั้นได้ทูลต่อพระองค์ และพระองค์จะทรงช่วยแก้ปัญหาต่างๆของเราให้หลุดพ้นไป พระองค์มีพระคุณต่อลูกทุกคนอย่างมากมาย พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอ พระเยซูโปรดนำหน้า ไม่หลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้าง ลูกทุกคนปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่าง รักพระองค์ไม่รู้จืดจาง โปรดจงโปรดนำ อย่าให้ลูกทุกคนเดินหลงจากทาง ขอพระองค์ทรงนำลูกทุกคนตลอดเวลา ขอพระผู้ไถ่ทรงนำลูก เมื่อความทุกข์ลำบากมาใกล้ ลูกทุกคนก็อยู่ในที่ปลอดภัย ที่นั่นพ้นจากอันตราย เพราะพระองค์เป็นที่พึ่งอาศัยของลูกทุกคน ขอพระองค์ทรงโปรดนำจนนาทีสุดท้าย ทรงอยู่ด้วย ลูกทุกคนไม่กลัวตาย ลูกทุกคนคงถึงสวรรค์บ้านปลาย แล้วที่นั่นน้ำตาเหือดหาย พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาคอยดูแลตักเตือนสั่งสอนและสนับสนุนช่วยเราตลอดมา ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พี่น้องคะ ขอให้เรานั้นได้พร้อมใจกันที่จะ ทูลต่อพระองค์ที่ขอให้พระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้โปรดเมตตาช่วยเหลือประเทศไทยประเทศอิสราเอลประเทศสหรัฐอเมริกาและทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยพิบัติจาก อากาศหรือธรรมชาติต่างๆภัยจากอุทกภัยอัคคีภัยที่เกิดขึ้นกับประเทศหนึ่งประเทศใดขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองให้ทุกประเทศหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดตลอดจนกระทั่งภัยจากสงครามที่จะเกิดขึ้นขออย่าให้เกิดขึ้นเลยพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ประเทศอิสราเอลกำลังได้รับปัญหาเกี่ยวกับ การทำสงครามขอให้สงครามนี้จงยุติลงให้ทุกประเทศรักกันช่วยเหลือกันไม่ทำสงครามกันให้ยืดเยื้อกลายเป็นสงครามโลกขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะอวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศใหญ่ที่จะปกป้องช่วยเหลือประเทศอิสราเอลให้พ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ด้วยเถิดและขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ ปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกที่จะไม่รับภัยอันตรายใดๆไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วย ทุกประเทศทุกคนได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ทรงเมตตาอย่าได้ทอดทิ้ง ทุกประเทศที่พระองค์จะทรงช่วยให้ หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ไม่ว่าลูกจะอธิษฐานทูลขอสิ่งใดสิ่งนั้นก็สำเร็จไปด้วยดีพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ